ในโลกที่ผู้หญิงสามารถใส่กางเกงยีน กางเกงวอร์ม หรือแม้แต่สูทได้อย่างเสรี แต่มีเมืองแห่งหนึ่งที่มีกฎหมายแปลกๆ กฎที่บอกว่าผู้หญิงไม่ควรใส่กางเกง และมันไม่ได้เป็นแค่ความเชื่อ แต่มันคือกฎหมาย คุณอาจจะคิดว่านี่คงเป็นเรื่องของกฎในอดีต แต่เปล่าเลยนะครับ นี่คือเรื่องจริงที่ถูกพูดถึงเมื่อไม่นานนี้เอง แล้วทำไมผู้หญิงถึงถูกห้ามใส่กางเกง ใครเป็นคนร่างกฎหมายข้อนี้ และที่สำคัญมันยังมีผลอยู่จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันในวิดีโอนี้ได้เลย ปารีสเมืองแฟชั่น แต่เคยห้ามผู้หญิงใส่กางเกง ลองนึกภาพดูว่าเมืองปารีสเมืองแห่งแฟชั่นอันดับต้นๆของโลก ที่นี่นะครับคือแหล่งดีไซเนอร์ระดับโลก ผู้หญิงเนี่ยแต่งตัวยังไงก็ได้ใช้ชีวิตอิสระสุดๆ แต่รู้ไหมครับว่าที่นี่เคยมีกฎหมายที่ห้ามผู้หญิงใส่กางเกง และกฎนี้ก็ไม่ได้เป็นแค่เรื่องในอดีต แต่มันเพิ่งจะถูกยกเลิกไปเมื่อไม่กี่ปีนี้เองกฎหมายนี้ถูกประกาศใช้ตั้งแต่ปี หนึ่งพันแปดร้อย มันเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าผู้หญิงในกรุงปารีสจะต้องได้รับอนุญาตจากตำรวจหากต้องการแต่งกายเหมือนผู้ชาย ซึ่งในยุคนั้นการแต่งกายแบบผู้ชายก็คือการใส่กางเกง เพราะกางเกงเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและความเท่าเทียม ดังนั้นผู้หญิงใส่กางเกงก็เท่ากับกำลังท้าทายสังคม ฟังดูอาจจะงงใช่ไหมครับ แต่เรื่องทั้งหมดนี้มันลึกกว่านั้น ในตอนนั้นนะครับเป็นช่วงหลังการปฏิวัติฝรั่งเศส ผู้หญิงหลายคนออกมาเดินขบวนเรียกร้องสิทธิ์ อยากทำงานในโรงงาน แล้วพวกเธอก็ใส่กางเกงเพราะมันสะดวก แต่กลับถูกมองว่าไม่เรียบร้อย หัวรุนแรง หรือแม้แต่อันตรายต่อระเบียบสังคม และที่พีคไปกว่านั้นก็คือกฎหมายนี้นะครับ ไม่เคยถูกยกเลิกอย่างเป็นทางการ มันยังคงอยู่เงียบๆ อยู่แบบนั้นเรื่อยๆ จนกระทั่งในปี สองพันสิบสาม กระทรวงสิทธิสตรีของฝรั่งเศสถึงจะเพิ่งออกมาประกาศยกเลิกมันแบบจริงๆ ใช่แล้วล่ะครับ ประเทศที่เราเชื่อว่าเสรีที่สุดในด้านแฟชั่น แต่กลับเพิ่งจะให้สิทธิผู้หญิงใส่กางเกงอย่างถูกกฎหมายในแค่สิบกว่าปีที่ผ่านมา สุดท้ายแล้วนะครับ เรื่องนี้มันก็ไม่ได้แค่เกี่ยวกับกางเกง แต่มันเกี่ยวกับอำนาจ เกี่ยวกับสิทธิที่เราควรจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในอดีตมันกลับต้องแลกมาด้วยการต่อสู้จริงๆ แล้วถ้าผมบอกว่ายังมีอีกหลายประเทศในโลกที่การใส่กางเกงของผู้หญิงยังคงเป็นปัญหาจนถึงทุกวันนี้ล่ะ ซึ่งเมืองต่อไปนี้มันไม่ได้อยู่ไกลจากเราเลย โอซาก้า ประเทศญี่ปุ่น โอซาก้า เมืองที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและเทคโนโลยีที่ทันสมัย แต่มีบางสิ่งที่แปลกประหลาดมากเกี่ยวกับการแต่งกายของผู้หญิงที่นี่ คุณอาจจะไม่เชื่อว่าในบางสถานที่ของโอซาก้านะครับ ผู้หญิงยังคงถูกห้ามไม่ให้สวมกางเกงอยู่จริงๆ กฎหมายข้อนี้มีการควบคุมการแต่งตัวในสถานที่ทางศาสนา ในโอซาก้า ผู้หญิงที่ต้องการเยี่ยมชมวัดหรือว่าศาลเจ้าอาจจะต้องเผชิญกับกฎหมายที่แปลกประหลาดนี้โดยเฉพาะในสถานที่ทางศาสนาอย่างเช่นวัดคิโยมิสึและศาลเจ้าทามา กฎของสถานที่เหล่านี้ห้ามไม่ให้ผู้หญิงสวมกางเกง ซึ่งกฎนี้นะครับก็มีความหมายลึกซึ้งเกี่ยวกับการแสดงความเคารพต่อวัฒนธรรมและประเพณีที่สำคัญของชาวญี่ปุ่น แน่นอนว่าคุณผู้ชมและผมก็สงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมเขาจะต้องห้ามแบบนั้น ซึ่งเดิมทีแล้วกฎหมายนี้นะครับมีรากฐานมาจากความเชื่อในประเพณีโบราณ ที่การแต่งตัวในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์จะต้องสะท้อนถึงความบริสุทธิ์และการเคารพต่อพระพุทธศาสนา การสวมกางเกงนั้นถูกมองว่าเป็นการไม่เคารพต่อขนบธรรมเนียมที่รักษามาอย่างยาวนานและด้วยเหตุนี้ผู้หญิงบางคนที่ไปเยี่ยมเยือนสถานที่เหล่านี้จำเป็นจะต้องสวมกระโปรงยาว เพื่อที่จะให้เหมาะสมกับการเข้าชมสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ แต่คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมต้องเป็นกางเกง ทำไมผู้หญิงถึงไม่สามารถเลือกแต่งตัวในแบบที่พวกเธอรู้สึกสบายที่สุดได้ เพราะว่าการจำกัดเสรีในการแต่งตัวแบบนี้มันทำให้ผู้หญิงหลายคนรู้สึกไม่สะดวกและถูกจำกัดสิทธิ์ในตัวเอง แม้ว่ากฎหมายนี้นะครับยังคงถูกใช้ในบางสถานที่ แต่ผู้หญิงในโอซาก้าก็เริ่มลุกขึ้นมาประท้วงสิทธิของตัวเอง โดยมีการรณรงค์ให้มีการยกเลิกข้อจำกัดเหล่านี้ในบางวัดหรือบางศาลเจ้า โดยเฉพาะในยุคที่โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปมาก ผู้หญิงในญี่ปุ่นจำนวนมากนะครับก็ต้องการแสดงออกถึงตัวตนของตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งพากฎเกณฑ์ที่ล้าสมัย ดังนั้นการรักษาความเคารพต่อประเพณีและความเคารพในสิทธิของผู้หญิงก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราต้องพิจารณา เพราะในท้ายที่สุดแล้วทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกแต่งตัวของตัวเอง แต่ถ้าคุณคิดว่ามันมีแค่สองเมืองเท่านั้นที่ห้ามผู้หญิงไม่ให้ใส่กางเกง คุณกำลังคิดผิดอยู่ เตรียมตัวให้พร้อม เพราะเมืองถัดไปจะทำให้คุณเนี่ยทึ่งกว่าที่เคยคิดเอาไว้ อิสตันบูล ตุรกี อิสตันบูล เมืองที่เป็นศูนย์กลางของสองทวีประหว่างยุโรปและเอเชีย เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยประวัติศาสตร์ มัสยิด และตลาดที่คึกคัก แต่บางสิ่งในเมืองนี้กลับทำให้หลายคนต้องตกใจ เพราะผู้หญิงเนี่ยไม่สามารถใส่กางเกงยีนได้ในบางสถานที่ของอิสตันบูล หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าในบางพื้นที่ของอิสตันบูล อย่างเช่น มัสยิดโซเฟีย หรือมัสยิดสีน้ำเงิน ผู้หญิงจะถูกห้ามไม่ให้ใส่กางเกงยีนในระหว่างการเข้าชมสถานที่เหล่านี้ เพื่อเป็นการรักษามาตรฐานการแต่งตัวที่เหมาะสมกับความเป็นศาสนา แน่นอนนะครับว่าผู้หญิงจะต้องสวมชุดคลุมยาว หรือสวมกระโปรงเพื่อที่จะแสดงความเคารพ กางเกงยีนนั้นถูกมองว่าเป็นเสื้อผ้าที่ไม่เหมาะสมสำหรับสถานที่ทางศาสนาในอิสตันบูล การใส่กางเกงยีนในมัสยิดถือว่าเป็นการไม่เคารพต่อสถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นผู้หญิงจะต้องถูกขอให้สวมชุดที่มีความสงบเสงี่ยมและไม่เปิดเผยรูปร่างมากจนเกินไป ซึ่งนั่นก็หมายถึงการเลือกใส่กระโปรงหรือชุดที่ยาวลงมาถึงข้อเท้า การห้ามใส่กางเกงยีนในบางสถานที่ของอิสตันบูลนะครับเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการรักษาความเคารพต่อวัฒนธรรมและศาสนา ที่นี่เป็นเมืองที่มีการผสมผสานระหว่างความทันสมัยและความศักดิ์สิทธิ์จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีการเคารพกันในทั้งสองด้านแต่แม้ว่าจะมีกฎการแต่งตัวที่เคร่งครัดในบางสถานที่ผู้หญิงในอิสตันบูลก็ยังคงมีเสรีภาพในการเลือกแต่งตัวในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในพื้นที่เมืองใหม่ที่มีแฟชั่นทันสมัยผู้หญิงส่วนใหญ่ในอิสตันบูลก็ยังสามารถใส่กางเกงยีนหรือเสื้อผ้าที่ทันสมัยได้ตามความต้องการนี่นะครับก็คือจุดที่สะท้อนให้เห็นถึงความหลากหลายและความยืดหยุ่นในสังคมตุรกีแต่ในบางสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์การแต่งตัวที่เรียบร้อยก็ถือว่าเป็นการแสดงถึงความเคารพในอิสตันบูลนั้นสิ่งสำคัญไม่ใช่แค่การรักษากฎระเบียบแต่ยังเกี่ยวข้องกับการให้ความเคารพต่อความแตกต่างและการอยู่ร่วมกันของผู้คนจากหลายวัฒนธรรมการแต่งตัวก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความเคารพนั้นซึ่งหากคุณคิดว่าเมืองนี้คือเมืองสุดท้ายที่ถูกห้ามไม่ให้ใส่กางเกงคุณกำลังคิดผิดเตรียมตัวให้พร้อมเพราะเมืองถัดไปจะทำให้คุณนั้นต้องตะลึงไปกับกฎหมายที่ไม่เคยมีในไทยมาก่อน ย่างกุ้งประเทศเมียนมา เมืองพุทธศาสนาอันเคร่งครัดวัฒนธรรมที่ไม่เปลี่ยนแปลงตามโลกภายนอกและความเรียบร้อยคือคุณสมบัติของผู้หญิงที่ดีสิ่งเหล่านี้คือภาพจำของย่างกุ้งเมืองหลวงเก่าของเมียนมาและก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงใส่กางเกงเคยถูกมองว่าเป็นเรื่องผิดบาปและน่าอับอายในช่วงหลายสิบปีก่อนผู้หญิงที่ใส่กางเกงเดินในเมืองย่างกุ้งโดยเฉพาะในเขตใกล้วัดหรือย่านราชการจะถูกมองว่าไม่เคารพสถานที่หรือแต่งตัวล่อแหลมบางคนนะครับถูกตำหนิจากคนแปลกหน้าหรือแม้กระทั่งถูกไล่ออกจากสถานที่ราชการหรือสถานที่ศึกษาชั่วคราวแม้จะไม่มีกฎหมายชัดเจนระดับประเทศแต่กฎอันไม่เป็นลายลักษณ์อักษรนี้นะครับก็ถูกใช้จริงโดยสังคมและสถาบันต่างๆปัจจุบันนี้เริ่มมีผู้หญิงเมียนมารุ่นใหม่นะครับออกมาเรียกร้องขอสิทธิ์ในการเลือกแต่งกายของตัวเองและเริ่มเห็นกางเกงขายาวมากขึ้นบนร่างของผู้หญิงสาวตามท้องถิ่นบ่อยขึ้นแต่ในบางเขตหัวอนุรักษ์กางเกงของผู้หญิงก็ยังคงถูกมองว่าไม่เหมาะสมโดยปริยายซึ่งเมื่อสังคมไม่ยอมเปลี่ยนการใส่กางเกงจึงกลายเป็นการท้าทายมากกว่าความสบายแล้วคุณล่ะครับถ้าแค่ใส่กางเกงและถูกมองว่าผิดธรรมเนียมคุณจะยังกล้าใส่หรือจะยอมถอดออก โซลเกาหลีใต้ โซลเป็นเมืองหลวงของเกาหลีใต้ที่มีความทันสมัยและเต็มไปด้วยวัฒนธรรมป๊อปที่ทั่วโลกรู้จักแต่ในเมืองนี้กลับมีข้อบังคับเรื่องการแต่งกายที่เข้มงวดมากโดยเฉพาะในบางสถานที่ที่มีกฎการห้ามใส่กางเกงขาสั้นสำหรับผู้หญิงซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อนโดยในโซลนะครับการเลือกใส่กางเกงขาสั้นอาจจะเป็นสิ่งที่ดูไม่เหมาะสมในบางสถานที่โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวหรือในช่วงเทศกาลทางศาสนานอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่กฎหมายไม่เคยเปิดกว้างสำหรับการใส่กางเกงขาสั้นในที่สาธารณะผู้หญิงบางคนใส่กางเกงขาสั้นในบางสถานที่อาจจะได้รับการมองว่าไม่เหมาะสมกับสังคมและมีความเสี่ยงในการถูกตำหนิจากสังคมได้ ในช่วงเทศกาลสำคัญของเกาหลีใต้ อย่างเช่นเทศกาลชูซอก หรือปีใหม่ของเกาหลี ผู้หญิงมักจะได้รับคำแนะนำให้สวมใส่ฮันบก หรือว่าชุดประจำชาติแบบดั้งเดิม ซึ่งปกติแล้วก็จะเป็นชุดที่มีความยาวปิดคลุมร่างกาย ดังนั้นในช่วงนี้นะครับ การใส่กางเกงขาสั้นหรือการเปิดเผยขา ก็มักจะไม่เป็นที่ยอมรับในสังคม เพราะมันขัดกับความเคารพต่อประเพณีดั้งเดิมที่ยึดมั่นกันมาอย่างยาวนาน แม้ว่าในปัจจุบันโซลจะกลายเป็นเมืองที่เปิดกว้างในหลายด้าน อย่างเช่นวัฒนธรรมการใช้ชีวิตที่ทันสมัย และแฟชั่นที่มีอิทธิพลไปทั่วโลก แต่ก็ยังคงมีความเครียดในการปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ในบางสถานที่ ที่ทำให้ผู้หญิงไม่สามารถเลือกใส่กางเกงขาสั้นในที่สาธารณะได้อย่างอิสระ แต่อย่างไรก็ตามเราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในเมืองนี้ เพราะว่าผู้หญิงนะครับของเกาหลีใต้เนี่ยเขาเริ่มกล้าแสดงออกมากขึ้นในเรื่องการแต่งตัว และหลายคนก็เริ่มเรียกร้องสิทธิ์ในการแต่งตัวอย่างเสรี โดยที่ไม่ถูกบังคับให้ปฏิบัติตามกฎที่ล้าสมัย ถึงแม้ว่ายังคงมีข้อจำกัดบางประการเกี่ยวกับการแต่งกายในที่สาธารณะ แต่หลายคนนะครับก็เชื่อว่าในอนาคตแล้วโซลจะสามารถเปิดกว้างในการยอมรับความหลากหลายทางด้านแฟชั่นมากยิ่งขึ้น และผู้หญิงจะสามารถเลือกแต่งตัวได้อย่างอิสระตามเทรนด์ที่โลกยุคใหม่กำหนด ซึ่งในโซลแม้ว่าจะมีข้อจำกัดในบางช่วงเวลา แต่ความเคารพต่อประเพณีและการปรับตัวให้เข้ากับสังคมที่เปิดกว้างมากขึ้น อาจจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้การแต่งกายของผู้หญิงในเมืองนี้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นในอนาคต โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเดินทางไปสำรวจเมืองต่างๆ ที่มีข้อบังคับเรื่องการแต่งกายของผู้หญิงที่ต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดที่ผมได้นำมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังในคลิปวิดีโอนี้ ถึงแม้ว่าความแตกต่างในกฎหมายการแต่งกายเหล่านี้นะครับอาจจะทำให้เราเนี่ยเกิดความประหลาดใจ แต่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ประเพณีที่ยึดมั่นในแต่ละพื้นที่ และเราก็ไม่สามารถมองข้ามได้เลยว่าสิทธิในการแต่งกายของผู้หญิงยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนนั้นต่อสู้เพื่อมันมาถึงในทุกวันนี้ โดยในอนาคตความคิดเหล่านี้อาจจะเปลี่ยนแปลงไป หรือบางเมืองอาจจะมีการผ่อนคลายกฎเกณฑ์เหล่านี้ แต่ความสำคัญของการเคารพในสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิงก็ยังคงเป็นเรื่องที่ทุกคนต้องให้ความสำคัญ ก็ประมาณนี้นะครับ หากชอบใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่อง COINER เอ็กซ์ วัน กันด้วยนะ ในวิดีโอหน้าผมจะเอาเรื่องราวอะไรมาเล่าสู่คุณผู้ชมฟังอีก ต้องติดตามเพื่อรอรับชมกันต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ